ในช่วงนี้นะครับที่ไวรัสระบาดก็จะมีหลายคนถามว่านอกจากจะต้องป้องกันตนเองแล้วเนี่ยกินอะไรดีเพื่อจะเสริมภูมิต้านทานในร่างกายนะครับก็ต้องบอกว่าเน้นเป็นพวกโปรตีนนะครับไม่ว่าจะเป็นไข่ขาวนะเนื้อสัตว์อย่างเนื้อปลานะครับรวมถึงสมุนไพรอย่างเช่นกระเทียมหัวหอมนะก็จะมีงานวิจัยว่าเสริมภูมิคุ้มกันได้นะครับหรืออย่างพวกผักผลไม้นะครับจะมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ค่อนข้างเยอะเสริมภูมิต้านทานให้ร่างกายได้เช่นกันนะครับแต่หลายคนบอกว่าไม่แน่ใจว่าจะกินอาหารได้ครบหมู่หรือเปล่านะครับแล้วก็รู้สึกเพลียๆพักผ่อนไม่พอมีความเครียดนะอยากจะเสริมวิตามินได้ไหมก็แนะนำเลยครับว่าเน้นเป็นพวกวิตามินรวมที่มีวิตามิน A วิตามิน C นะวิตามิน D วิตามิน E หรือจะมีพวกแร่ธาตุอย่างซิงค์หรือสังกะสีนะครับรวมถึงพวกกรดอะมิโนต่างๆก็จะช่วยเสริมเรื่องของภูมิต้านทานได้นะครับแล้วในส่วนของสารสกัดจากพืชธรรมชาตินะครับตัวที่เด่นๆเลยก็จะได้แก่เบต้ากลูแคนที่สกัดได้จากเห็ดชิตาเกะนะครับตัวนี้ก็จะมีงานวิจัยเรื่องเสริมภูมิคุ้มกันเพราะว่าช่วยเพิ่ม B cell T cell เอ็น เค cell นะครับซึ่งเป็นเซลล์ที่เป็นเกราะป้องกันให้กับร่างกายเวลาที่เพลี่ยงพล้ำเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียเข้ามาในร่างกายเขาจะเป็นปราการด่านแรกที่จะช่วยป้องกันไม่ให้เราติดเชื้อนะครับแล้วนอกจากนั้นก็จะมีพวกสารต้านอนุมูลอิสระนะครับจากพืชในตระกูลอย่างพวกเบอร์รี่หรือพวก superfruit ต่างๆนะครับพวกนี้ก็จะช่วยในการขจัดสารพิษที่ปนเปื้อนในร่างกายพวกอนุมูลอิสระนะครับรวมถึงเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ด้วยนะครับลดเรื่องของการอักเสบนะเป็นการชะลอความเสื่อมโดยรวมให้ร่างกายเราดูแข็งแรงขึ้นนะครับก็ดูแลตัวเองนะครับในช่วงนี้นะครับป้องกันตัวเองล้างมือบ่อยๆแล้วก็กินอาหารที่ดีให้กับร่างกายแข็งแรงแล้วผ่านมันไปด้วยกันครับ